วันนั้น แต่การแก้ปัญหาด้วยการต่อสู้มันเหมือนไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆกลับไปว่ายังยุย่ำอยู่กับที่และพอชิงกับมันเข้าเราก็อาจจะแก้ปัญหาด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้องแบบนั้น โฮชิโนะจังใช่ว่าฉันจะรับตำแหน่งไม่ได้สูงส่งหรอกนะฉันอยากเป็นประธานนักเรียนอยู่แล้วอะไม่หรอกโฮชิโนะจังเป็นในเรื่องนี้เพราะภัยพิบัติจากธรรมชาติต่างหากเราต้องพูดแบบเดียวกับคนได้รับความเดือดร้อนจากเรื่องนี้ไม่ได้นะ นั่นเป็นความฝันหรือเปล่าหรือจะเป็นปาฏิหาริย์ไม่ใช่แล้วล่ะต้องเกิดปาฏิหาริย์แน่ๆ ตอนนั้น โมโหมากเลยแหละ เอาแล้ว เตรียมใจโมโหเรื่องสถานการณ์ของอาบิดอส ที่ดีเกิดพายุทะเลทรายจนที่กลายเป็นทรายไม่หยุดหย่อนทะเลทรายผืนใหญ่ที่หนาวเหน็บในตอนกลางคืนและไม่มีฝนตกลงแม้แต่หยดเดียว โฮชิโนะกำลังเล่าย้อนเหตุการณ์ทุกอย่างพวกนักเรียนก็ออกไปอย่างไร้ความรับผิดชอบ สภานักเรียนรุ่นก่อนก็ไร้ความสามารถชาวเมืองก็ไม่มีความกำลังผู้คนร้ายก็พยายามใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่ยากลำบากผู้ใหญ่ก็น่าสมเพช ไอ้ยา ประธานสภานักเรียนก็ทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่รู้ว่านี่สถานการณ์ตึงเครียดรวมถึงตัวหนู ตัวฉันก็ไม่สามารถแก้ไขเรื่องพวกนี้ได้ ดีไงโฮชิโนะ โมโหทุกๆเรื่องเลยล่ะ ธรรมเนียมของเราคือการแคปหน้าจอ ไม่อะตอนนั้นคิดว่ายังไงก็ต้องระบายความโกรธออกมา เพราะเชื่อว่านั่นเป็นทางเดียวที่จะแก้ไขเรื่องทั้งหมดได้ ทาดาดูนี่สิโฮชิโนะจังโปสเตอร์ทะเลทรายอาบิดอสในตำนานนี่ของหายากเลยนะเนี่ย ตอนนั้นโอซิสมีขนาดใหญ่เท่าทะเลสาบเลย ฉันจะให้สิ่งนี้เป็นของที่ระลึกแล้วกัน <laughs> มันเที่ยวไปเลยใช่ไหมอาจเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาผู้คนอาจจะมาเที่ยวที่นี่กันอีกไม่มีปาฏิหาริย์ที่ว่าหรอกค่ะรุ่นพี่ ไม่มีอะไรแบบนั้นอยู่จริงในโลกนี้หรอก ใครจะว่ากันมาทำการทะเลทรายแบบนี้นะเลิกพูดอะไรแล้วสาระได้แล้ว รุ่นพี่ก็ โรยิโนะจังขอโทษก็มันบ้าไปเองอ่ะเอาแต่รอปาฏิหาริย์รอโชครอดวงรุ่นพี่คือประธานนักเรียนของอาบิดอสนะคะตระหนักถึงน้ำหนักของความรับผิดชอบที่แบกรับเอาไว้บ้างสิ เฮ้ย แล้วก็เกิดเหตุการณ์วันนั้นขึ้น วันนั้นรุ่นพี่ยูเมะไปก่อปัญหาอะไรบางอย่างไว้เลยไปตามเก็บกวาดแล้วกลับมาปัญหาอย่างนั้นเนาะ เรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ รุ่นพี่พยายามไปไกลเกลี่ยกับพวกกลุ่มอันธพาลที่เข้ามาในเขตปกครองตัวเองในอาบิดอสเลยกลายเป็นว่าเกือบถูกพวกนั้นจับตัวไปซะเองว่าไงนะที่จริงมันก็ต้องมีใครรู้ว่ารุ่นพี่ยูเมะเป็นประธานนักเรียนก็เลยวางกับดักเพื่อจะจัดการรุ่นพี่ยูเมะ แต่สุดท้ายเอาไปเล่นงานกลุ่มอันธพาลพวกนั้นได้ทั้งหมด แต่ก็นะมาคิดดูแล้วคนพวกนั้นก็น่าจะเป็นผู้ไม่รู้เกี่ยวกับสถานการณ์อาบิดอสเท่าไหร่เพราะว่ามันนานมาแล้วที่สภานักเรียนอาบิดอสก็คือคนที่รวยที่สุดในคีย์บอร์ดทอด แล้ววันนั้นก็รู้สึกโมโหกับเรื่องทั้งหมดนี้ทุกอย่างมันน่าหงุดหงิดและน่าอึดอัดไปหมดแล้ววันนั้นก็ทนต่อไปเล็กน้อยต่อไปที่รุ่นพี่ยูเมะก่อปัญหาไว้ไม่ไหวแล้วมันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆก็จริงแต่วันนั้นฉันระบายความโกรธออกมาแล้วกลับบ้านไปคนเดียว ที่จริงฉันก็พูดไปด้วยความโมโหแต่ไม่ได้ออกมาจากใจจริงฉันเลยคิดว่าไม่ติดต่อกันสัก2-3 วันแล้วค่อยกลับไปปิดโทรศัพท์แล้วปล่อยให้เป็นเวลาเปล่าประโยชน์หลังจากนั้น2 วันก็กลับไปที่โรงเรียนแต่ตอนนั้นไม่เจอรุ่นพี่ยูเมะแล้วล่ะ เราจะได้รู้สถานการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ รุ่นพี่ยูเมะกลับมาละเรื่องที่ผ่านมานะช่างมันเถอะลืมไปหมดได้ละที่สำคัญกว่านั้นอ่ะ พี่ยูเมะ นั่นไง เกิดจากตัวเองล้วนๆในตอนนั้นในวันนั้นที่ออกตามหารุ่นพี่ที่หายตัวไปทั้งอบิดอส อ๋อภาพนี้ เป็นไรหรอกครับเอาในคลิป ขอโทษนะโฮชิโนะจังตอนนี้ไม่มีคลื่นวิทยุ ฉันข้ามทะเลทรายมาพอดีมีเรื่องหน่อยต้องทำแล้วก็มาเจอกันเจอพายุทะเลทรายโฮชิโนะจังขอโทษด้วย ไม่ได้หยิบเข็มทิศมาอีกแล้ว ฉันทิ้งโน้ตข้อความไว้แล้วแต่ขอทิ้งไว้ในข้อความทางนี้ด้วยฉันเอาสมุดไว้ใช้ตรงนั้นช่วยไปที่นั่นให้หน่อยนะ ที่นั่นโฮชิโนะจังน่าจะรู้จักฉันว่าในที่สะดุดตาน่าจะหาได้ง่ายๆโฮชิโนะจังฉันน่ะ น่าจะระบุไม่ระบัดได้อยู่ แล้วสัก13 วันหลังจากนั้นลูกพี่ยูเนะก็ถูกพบตัวในทะเลทรายอาบิดอส ลูกพี่น่าจะข้ามทะเลทรายเพราะมีเรื่องด่วนที่ต้องทำและโดนพายุทรายพัดจนเกิดอุบัติเหตุเข้าพื้นที่ตรงนั้นไม่มีสัญญาณติดต่อสื่อสารเราเลยติดต่อกันไม่ได้ลูกพี่อาจจะออกนอกเส้นทางเพื่อหลบพายุทะเลทรายพายุนั้นทำให้ภูมิประเทศของทะเลทรายเปลี่ยนไป สุดท้ายเลยหาทางกลับไม่ถูกสาเหตุของการเสียชีวิตของลูกพี่มาจากอาการขาดน้ำและความเหนื่อยล้า นั่นไง ยูเมะเสียชีวิตลง ที่ตรงนี้ และคงน่าจะเป็นภาพนี้ที่ขึ้นมาในอารมณ์สุดท้าย จริงๆเลยตามหาอยู่นานลูกพี่ยูเมะ ศพอยู่ไหนลูก คำถามคือศพอยู่ไหนลูกจะได้เอามาที่กองพิสูจน์หลักฐาน จะได้ยืนยันตัวได้ ฉันนำร่างของรุ่นพี่รวมทั้งอาวุธโล่และของติดตัวจากรุ่นพี่ดูได้กลับมาได้แต่หาสมุดรุ่นพี่ไม่เจอตามหาทุกร่องรอยที่รุ่นพี่อยู่ไปทิ้งไว้เพื่อสืบหาได้ว่าวันนั้นรุ่นพี่ไปที่นั่นทำไมและเกิดขึ้นอะไรกันแน่สุดท้ายก็ไปเจอหาอะไรเลยสักอย่างที่นั่นที่รุ่นพี่บอกว่าวางสมุดโน้ตไว้แต่ก็ไม่รู้ว่าที่ไหนก็ทุกที่ที่พอเดาได้แต่ไม่เจอสมุดโน้ตนั่นเลย ในสมุดนั้นต้องมีอะไรเขียนไว้แน่นอนว่าเกิดอะไรขึ้นกับรุ่นพี่ ทำไมต้องหาสมุดเล่มนั้นไม่เจอวะ ถ้าหากว่าการตายของประธานนักเรียนอยู่เวทเกี่ยวข้องกับการเนฟซิต ถ้างั้นฉันก็ คุณพี่ยูมิทำไมอ่ะทำไม เอาแล้วมาแล้วตกใจหมดเลย นั่นมันเสียงกรีดจากหน้าประตูโรงเรียน เจ้านี่มาแล้วมึง ฉันเอง สิ่งนี้มันผู้ควบคุมซัว ขอโทษนะทำไมตกใจเปล่าพาท่านผู้บริหารเนฟซิสมาตกลงไปแล้วล่วงหน้าแล้วนี่ คุณหนูขอไปได้ไหมอ่ะ พ่อบ้าน ครับผมมาคุยเรื่องลับของทางรถไฟข้ามทะเลทรายอ่ะ รออยู่เลยอ่ะ เราย้ายห้องดีไหม ไปที่ห้องคณะกรรมการแผนงาน โคชิโนะอ่านเกม ความลับถูกเปิดเผย ความลับเปิดเผย เชิญนั่งตรงนี้ค่ะ ขอบคุณครับที่นี่ข้อคณะกรรมการแผนงานเนี่ยไม่คิดเลยว่าจะได้มาที่นี่แบบนี้ อย่างที่บอกเมื่อวานผู้ควบคุมโซคือคนที่เนฟซิจ้างไว้อะตอนนี้มาคุ้มกันผมอยู่อะ เอาไปที่นี่เอาไปก่อนดีกว่าแล้วกัน ไม่เดินจากกันมาตั้ง2 ปีเลยนะครับระหว่างนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรใช่ไหมครับคุณหนู ต้องขอบคุณด้วย แล้วเรื่องว่าวงเงินในเครดิตติดปัญหาอะไรเปล่าครับถ้าคุณหนูเอาบัตรนี้มาคือผมจะเปลี่ยนบัตรและเพิ่มวงเงินให้ไม่อะไม่จำเป็นหรอกไม่ได้ใช้อะไรเยอะ งานเหรอแล้วไม่คิดจะกลับไปเหรอ กลับไปเหรอครับถ้าคุณหนูติดใจตัดสินใจตอนนี้ผมสามารถส่งคุณหนูกลับไปเรียนที่ไฮแลนเดอร์ได้นะ มาให้อ่ะ นี่เห็นไหมเราโดนเรื่องลำบากใจอ่ะเอ้ยเขาเรื่องอะไรแล้วเว้ย ครับครับ ที่เป็นสิ่งที่ทางเราพูด เดิมทีเนฟซิกับไฮแลนเดอร์มีแผนการจะเป็นพันธมิตรด้านอุตสาหกรรมและการศึกษาการแต่พอคุณหนูเปลี่ยนใจมาอยู่ที่บอสทันทีที่ตอนแรกจะไปไฮแลนเดอร์ความร่วมมือที่ว่านั้นก็เกือบจะแตกหัก กับฝ่ายที่ยอมรับความดื้อดึงความจำนนต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจากคุณหนูแล้วก็พวกคุณไม่คิดว่ามันจะเสียไม่ยากไปไหนเลย ใจเย็นเดี๋ยวโอ้ทำไมลูกพี่ชิโรโกะเราจะก่อปัญหาเพิ่มไม่ได้นะเว้ย ไม่ได้จะทำอะไร จะทำก็ได้นะก็พอก็มาเลยจะเป็นคู่ต่อสู้ให้สู้ขอร้องละได้โปรดอดทนหน่อย ต้องขอเดี๋ยวครับคุณหนูผมไม่ได้มาที่เดียวบอกคุณหนูกลับมาหรอก ถ้างั้นก็รีบเข้าประเด็นเถอะ ครับเรื่องความลับที่ซ่อนไว้อยู่ในทางรถไฟข้ามทะเลทราย ต้องให้สรุปคือทางรถไฟข้ามทะเลทราย นั่นคือแผนการสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์อสมมาตรที่สภานักเรียนอเมริกาเป็นผู้นำและมีเซนซิสเป็นดำเนินการให้อย่างลับสุดยอดซ่อนอยู่ ค่ะ สภานักเรียน ยุทโธปกรณ์อสมมาตรหมายถึงอาวุธใช่ไหมใช่ครับแต่ชื่ออาวุธนั้นก็คือปืนแม่เหล็กไฟฟ้าแบบรางคู่ขนานเชมาตา ปืนใหญ่กูสเตปปืนใหญ่กูสเตป นี่ไงปืนใหญ่กูสเตปไอ้สัตว์ใช่เลยใช่เลยกูใหญ่กูสเตป กูสเตปกูจำได้ไอ้เหี้ยกูจำทรงปืนได้มันคือกูสเตปมันคือปืนใหญ่ที่เคยเอาไประดมยิงตอนนู้นอะไรวะ มาชิโนไลน์อ่ะ เชมาต้าเป็นปืนแม่เหล็กไฟฟ้าแบบรางคู่ขนานไม่เป็นป้อมปืนขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักระยะยิงและทำลายเกินขอบเขตมาตรฐานทั่วไปอ่ะถ้าสิ่งนี้ที่วิ่งอยู่ทางรถไฟข้ามทะเลทรายสิ่งที่กระจายอยู่เหมือนใหญ่เป็นกลุ่มเขตปกครองตัวเองอบิดอที่กว้างใหญ่ไพศาลไม่ใช่รถบรรทุกหรือตู้โดยสารแต่มันเป็นป้อมทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์พร้อมปืนระยะไกลสุดขั้วที่สามารถยิงหัวรบระเบิดแรงสูงขนาด 1,200 มม.ที่หนักกว่า1ตันไปได้กว่า500 กิโลเมตร ปืนขนาดนี้ปืนขนาดนี้มันนี่แล้วปืนใหญ่เชมาต้าเชมาต้าเชมาต้ากูจะปืนใหญ่เชมาต้ากูใหญ่กูสเตป เคยเอาไประดมยิงตอนนู้นอยู่สงครามโลกครั้งที่2เดี๋ยวค่อยทำสรรพาวุธคีย์ทอนให้คนดู แผนการนี้เริ่มจากความคิดที่เพ้อฝันแบบนี้นั่นแหละในเมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ก่อกำเนิดพลังไฟฟ้าที่ไม่มีสมดุล asymmetric power ที่จะข่มเขตปกครองตัวเองรอบๆได้อะอบิดอเคยมียันของเอ้ยเล่นของใหญ่ไอ้เหี้ย ถ้าไปเล่นไปนะปืนใหญ่กูสเตฟนี่คือปืนใหญ่ของนาซีเยอรมันปืนมันขนาด 1,200 มม.นะถ้าไปเล่นไปนะ 1,200 มม.นี่คือยิงมาชินอตลายแตกอ่ะพูดเลยแล้วกันว่าคือมันยิงสามารถยิงมาชินอตลายแตกใช้ในตอนยุทธการที่ฝรั่งเศส อาวุธ งั้นเหรอ เดี๋ยวนะคะนี่คุณบอกว่าสภานักเรียนบริการทางอาวุธแบบนี้เหรอคะทำไมอ่ะ มันก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วนี่ ก็มันเป็นเครื่องมือชวนหลงไหลที่แก้ปัญหาหนี้สินของบิดอสได้ไง เครื่องมือเหรอใช่ถ้ามีอาวุธที่ทรงพลังแบบนี้ก็มีวิธีมากมายที่ทำการอะไรใจบิดอสได้ ถึงมันจะอาจจะไม่ใช่วิธีถูกต้องแต่คอมนี้ไม่ได้หากันง่ายๆในคีย์บอร์ดทอใช่ไหมล่ะ ไม่อะชื่อเชมาต้ามาจากประธานนักเรียนคนนั้นเหรอคะ ใช่ก็รู้ดีนี่กับป้าเหล็กเชมาต้า หมายถึงอะไรฉายาของประธานนักเรียนในตำนานคนที่ยุติยุคแห่งความสับสนวุ่นวายที่ประธานนักเรียนสภานักเรียน70คนในอดีตก่อความไว้และนำอาบิดอสมาสู่ยุคทอง70คน ถ้าฉันจะไม่ได้จบถึงฉันจะไม่ได้จบจากอาบิดอสแต่จะรู้ในรูปประวัติศาสตร์ของที่แห่งนี้มาบ้าง ครั้งหนึ่ง ในอาบิดอสเคยเป็นเขตปกครองตัวเองที่แข็งแกร่งที่สุดในคีโวทอสว่ากันว่าทุกเขตปกครองในคีโวทอสต้องกลัวอิจฉาอาบิดอสไปเลยแหละการตั้งชื่อแม่เหล็กปืนแม่เหล็กไฟฟ้าแบบนั้นก็น่าสนใจว่าไหมล่ะแค่ได้ชื่อก็รู้ว่าต้องการอะไรจากสิ่งนั้นอาวุธที่มีอานุภาพที่เป็นวิธีการหาเงินที่ชัดเจนที่สุด พี่โฮชิโนะถ้าเป็นอย่างนั้นสรุปว่าทางรถไฟข้ามทะเลทรายคือธุรกิจตบตาของเนลซี่เพื่อเพิ่มกริดอาวุธนี้อย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่อะไม่ใช่อย่างนั้นอะผมไม่ได้ใช่คนรับผิดชอบเลยไม่คุ้นเรื่องเท่าไหร่แต่ธุรกิจทางรถไฟข้ามทะเลทรายนั้นมีมาก่อนอยู่แล้วส่วนแผนการปืนแม่เหล็กไฟฟ้าเพิ่งถูกเพิ่มมาทีหลังเพราะธุรกิจที่น่าปวดหัวนี้ทำกำไรไม่ได้เลยมีบางคนเสนอไอเดียเปลี่ยนแปลงธุรกิจให้กับทางสภานักเรียนอะ เอ๊ะใครทำเรื่องแบบนี้เรื่องนั้นผมเองก็ไม่แน่ใจเพราะธุรกิจทุนนำเงินอย่างลับสุดยอดใจเย็นก่อนนะคุณหนูมันเป็นไปตามแผนการคงอีกเรื่องแต่ตอนนี้ถูกยกเลิกไปก่อนใช่อะใช่เลยสุดท้ายแผนการนี้ก็ตบตาเลย เราสรุปไอเดียการ ในนี้คือการจินตนาการเกินจริงและการหลอกลวง เชมาต้ามีขนาดเกินกว่าจะเป็นอาวุธที่มีแต่ตอนนี้มากในความเป็นจริงแล้วอาวุธที่มีขนาดเมื่อมาขนาดนี้คงไม่สามารถเคลื่อนไหวทำงานได้ตามปกติหรอก เอ้ยจะบ้าเหี้ยปืนใหญ่เชมาต้าปืนใหญ่อันนี้กูสเตมันรถไฟมันต้องเอารถไฟสี่ห้าขบวนลากเลยนะประเด็นอ่ะ เยอรมันตอนนั้นอ่ะเอาขบวนรถไฟทำรถไฟที่มีแรงม้าสูงๆเพื่อลากปืนใหญ่กูสเตปไปถล่มมาชินอตไลน์เลยนะมึงมันจะไม่ได้มันก็เกินไปปะวะ ขนาดของมันมีข้อจำกัดทางกายภาพผู้ที่ออกแบบอาจจะเชื่อมั่นในตัวเองสูงสุดท้ายแล้วเครื่องยนต์ของปืนเนี่ยไม่ใหญ่ปืนใหญ่ ก็ไม่ทำงานทั้งหมดสภานักเรียนก็โดนหลอกกันหมดเลยเมื่อแบบนั้นปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าก็เลยชะงักไปและถูกทิ้งไว้ในที่ไหนสักแห่งในทะเลทรายไปแล้วทั้งที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่กระทั่งไม่นานมานี้ มีการพัฒนาอัลกอริทึมใหม่และมีการสมมติฐานว่าปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ตามความเป็นจริงก็ใช้ได้มันใช้ได้ ปืนใหญ่กูเต็มมันใช้ยังใช้ได้ยิงมาชินอตไลน์ยังแตกเลยไอ้หนุ่ม มันบอกยิงไม่ได้โอ้โหปัด2 มมไอสัตว์เยอรมันพัฒนามาแม่งยิงปืนใหญ่กูเซฟระเบิดแม่งยิงมาชินอตไลน์ระเบิดได้อะ แต่แค่มันทำลายตอนช่วงที่โซเวียตบุกมาเข้าเยอรมันเฉยๆนั่นแหละ แล้วมันก็ทำลายอาวุธทิ้งก็เลยมันเหลือแค่อะไรแค่ต้นแบบ มันก็คือปืนใหญ่กูสเตฟอะแหละ get เนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่ออกแบบมันคาดคะเนอนาคตไว้หรือแค่เรื่องบังเอิญอะ คลังสมบัติแห่งเทคโนโลยีล้ำสมัยอาวุธเชิงกลยุทธ์ที่เคลื่อนที่ได้แค่มีไว้ก็สามารถยับยั้งพฤติกรรมของฝ่ายตรงข้ามได้ ตอนนี้ปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ไม่ต่างจากเหมืองทองคำไปแล้วและก่อนที่เหมืองทองคำจะกลายเป็นที่รู้จักก็มีกลุ่มคนเริ่มลงมือทำอะไรอย่างรวดเร็วก็เปิดใช่ครับนั่นเป็นเหตุเพราะว่าทำไมกองทุน Private Equity ได้ถึงได้ยึดติดกับสิทธิ์ที่ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกทางรถไฟข้ามทะเลทราย เพราะปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าจัดเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกของทางรถไฟข้ามทะเลทรายนะครับถ้าได้สิทธิ์นี้มาอยู่ในธนบัตรก็ได้รับสิทธิ์การใช้ประโยชน์ปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าไปด้วยเป้าหมายของรายกลุ่มอำนาจที่อยู่ในกองทุน Private Equity อาจจะออกไปกันบ้างแต่พวกเขาต่างก็อยากได้ปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้ามาในครอบครองและหาผลประโยชน์จากมัน แล้วก็มาหาเนี่ยเข้าหาเนฟซิที่ถูกลืมไป และเสนอการลงทุนเพราะสำหรับพวกเราแล้วทางรถไฟข้ามทะเลทรายคือข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่อยากรักษาไว้ทั้งบทเรียนสอนใจและนำเป็นสิ่งไม่ดีจากผู้อื่นมาปรับแก้ไขให้ดีด้วย เราเลยเห็นชอบ ถึงเราจะมารู้ธาตุแท้ของแผนการนี้ภายหลังแต่ตอนนี้เราไม่สามารถถอนตัวจากกองทุน Private Equity ได้แล้วล่ะเราจะให้ปืนเหล็กไม่ได้ตกไปอยู่ในมือของกองทุน Private Equity ไม่ได้ นั่นดิเพราะงั้นเพราะทันทีที่อาวุธแบบที่ตกไปอยู่ในมือของคนร้าย อาบิดอคงตกอยู่ในวังวนของความโกลาหลครั้งใหญ่หลวงเลยนะแล้วพวกเราก็แค่ไปหาให้เจอและทำลายทิ้ง ดูตำแหน่งปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าไหมคุณพ่อบ้าน ไม่อะถ้าพวกเราทั้งกองทุนต่างไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน เหตุการณ์นี้เป็นความลับสุดยอดพวกเอกสารที่เกี่ยวข้องน่าจะถูกทำลายไม่เหลือแต่ฉบับเดียวแล้วล่ะมันเป็นธุรกิจที่ไม่มีใครรู้ดี งั้น ถ้าไปคิดดูตอนนี้แล้วเหตุผลที่กองทุน Private Equity เข้ามาหาเราก็น่าจะอยากได้ตำแหน่งของปืนแม่เหล็กไฟฟ้าไว้หนาๆนะ แต่การหาปืนแม่เหล็กไฟฟ้านั้นก็อยู่ที่เวลาเท่านั้นถ้าไฮแลนเดอร์เริ่มก่อสร้างทางรถไฟข้ามทะเลทรายใหม่ตำแหน่งอาจจะถูกเปิดเผยได้ไม่ช้าแม้ตอนนี้ทางไฮแลนเดอร์ก็ไม่รู้เกี่ยวกับปืนแม่เหล็กไฟฟ้าเลย แต่พวกนั้นคงจะคลั่งไคล้ด้วยการรถไฟเป็นอย่างมากเลยทำให้มั่นใจในการความสามารถแน่นอนนอกจากนี้ทางกองทุนก็ยังพยายามจะได้ปืนแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยสัญญาที่สมเหตุสมผลถ้าพวกคุณไปทำลายโดยพลการต้องใช้ความเสียหายอย่างใหญ่หลวงเลยแหละ สัญญาที่สมเหตุสมผล <coughs> ครับ อาจจะเป็นเพราะปืนแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นวัตถุที่ตัวตนและกรรมสิทธิ์ยังไม่ชัดเจนพวกนั้นเลยยึดติดกับมันนะครับ ผู้นำของสภานักเอบิดอสผู้ดำเนินการคือเนฟซิสและผู้เสนอไอเดียการออกแบบก็มีต่างมีสิทธิ์ กับมันเพื่อจะผูกธนบัตรกันอีกสำหรับนักธุรกิจแล้วมันคือสิ่งที่ให้เลือกที่สมเหตุสมผลต้อง ยุติความเกี่ยวเนื่องทางกฎหมายให้มีความชัดเจนถึงจะมีปัญหาตามมาถ้าอย่างนั้นไคเซอร์ก็ไม่รู้เกี่ยวกับปืนแม่เหล็กไฟฟ้าเลยล่ะคะทำไมถึงได้ขายพันธบัตรไปอย่างง่ายดายเลยน่าดีเรื่องจะบอกก็รู้อยู่แล้วแต่ทางไคเซอร์ก็ไม่น่าจะสนใจเกี่ยวกับปืนแม่เหล็กไฟฟ้าหรอกครับเพราะตอนนี้ประธานอย่างไคเซอร์น่าจะสนใจสร้างทำ tower มากกว่า แล้วไคเซอร์ได้ผลประโยชน์มหาศาลจากการขายพันธบัตรไปแล้ว นอกตอนนี้อาจจะไม่สนใจข่าวลือแบบนั้นแล้วก็ได้ อันนี้คิดแล้วก็ วิเคราะห์ไว้ว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่แล้วในตอนนี้ก็ดันเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นนะครับ หนังสือสัญญาของประธานนักเรียนอบิดอคนก่อนถูกค้นพบ ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงมีหนังสือสัญญาแบบนี้แต่ในเมื่อมันถูกเปิดเผยออกมาสิทธิ์ของปืนแม่เหล็กไฟฟ้าก็เลยจะไม่ตกไปอยู่ที่กองทุน Private Equity เดี๋ยวทางเนฟซีไม่รู้อะไรกับการหนังสือสัญญานี้เลยเหรอทำไมรุ่นพี่ยูมิทำไมประธานนักเรียนถึงได้ทำสัญญาฉบับนี้ขึ้นมาแล้วตอนนั้นมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะ พี่โฮชิโนะ เขียนเลยไม่อะอย่างที่บอกไปว่าพวกเราไม่รู้เลยกับหนังสือสัญญาฉบับนี้จนกระทั่งมันถูกค้นพบนี่แหละแต่เรื่องที่เกิดขึ้นและผลลัพธ์หลังจากนั้นเรายังวิเคราะห์ไม่ได้ ตอนนี้เป็นช่วงที่เนฟซิก็จะล้มละลายทรัพย์สินทั้งหมดเลยถูกขายออกไปในราคาที่ถูกมากนะ เพราะแบบนั้นทรัพย์สินสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ไร้ประโยชน์ทางอย่างทางรถไฟข้ามทะเลทรายก็เลยถูกขายกับสภานักเรียน แต่ทางกองทุน Private Equity พยายามจัดการหนังสือสัญญาฉบับนี้ก่อนเพราะอย่างที่บอกไปว่าขั้นตอนการทำสัญญาที่เหมาะสมคือสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขา พวกเขาก็เลยรีบเปิดการประชุมสมัชชาเจ้าหนี้เพื่อยกเลิกสัญญานี้ให้ใหญ่และชัดเจน พรุ่งนี้แล้วล่ะพรุ่งนี้ตอนเที่ยงที่สำนักงานสถานีกลางอบิดอสครับใช่ กองทุน Private Equity ที่คงมาที่สภานักเรียนอบิดอสที่เป็นลูกหนี้เพื่อแจ้งเข้ามาว่าร่วมจะชัดเจน ผมไว้ตัวแทนของสภานักเรียนที่เข้ามา ประชุมแล้วยกเลิกสัญญา หรือถ้าไม่ได้มาเข้าร่วมการประชุมสัญญาที่ไม่มีคนทำกฎหมายแล้วสิทธิ์ที่จะตกไปอยู่กับเนซิสที่เป็นเจ้าของเดิม แปลว่าไม่อะยังไงเนซิสก็ยังเป็นสมาชิกของกองทุน Private Equity อะ ต่อให้มีการซื้อพันธบัตรในนามของเนซิสสิทธิ์นั้นก็ตกเป็นของกองทุน Private Equity พวกผมไม่สามารถจัดการอะไรตามใจหรอก ถ้าอย่างนั้นก็เหลือวิธีเดียว ต้องไปเข้าร่วมการประชุมสมัชชาเจ้าหนี้และประกาศว่าจะคงสัญญานี้ไว้ ครับเป็นอย่างนั้นสิทธิ์ของปืนแม่เหล็กไฟฟ้าก็ตกเป็นของสภานักเรียนอบิดอนเหมือนเดิม เพียบ เรื่องเงินนะคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากค่อยๆชดใช้หนี้เหมือนตอนนี้แต่ถ้าสิทธิ์ของปืนแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นของเราแล้วก็กองทุน Private Equity ก็แตะต้องปืนไม่ได้และระหว่างนั้นเราไปค้นหาปืนแม่เหล็กไฟฟ้าทั่วทะเลทรายแล้วก็ทำลายมันซะ ดีถ้าคิดอย่างนั้นคิดมันปัญหาได้ง่ายๆมันก็จริงอยู่หรอก ไม่อะแบบนี้น่าจะยากทากานาชิโฮชิโนะ ทางกองทุน Private Equity รู้เรื่องนั้นดีอยู่แล้วพวกนั้นต้องพยายามขัดขวางไม่ให้เธอมาเข้าร่วมประชุมได้อย่างแน่นอน จะขัดขวางเหรอขัดขวางยังไงอ่ะมันก็ง่ายๆอยู่หรือเปล่าก็แค่ใช้ทหารรับจ้างหลายคนล้อมสำนักงานสถานีกลางอเบดอสไว้ไงแค่นี้เธอก็เข้าไปในอาคารไม่ได้แล้วเอ้ยว่าไงเนี่ย ตอนนี้ทหารรับจ้างของที่คนของกองทุน Private Equity ที่จ้างมาคงเริ่มปิดล้อมสถานีอากาศอเบดอสกันแล้วป่านนี้คงจะล้อมที่นั่นด้วยรถหุ้มเกราะเฮลิคอปเตอร์ปืนใหญ่และสิ่งกีดขวางมากมาย เฮ้ยจริงด้วย ดีละกำลังเสริมไปทางโน้น เอาละ ไปทำงานด้วย ขู่ไม่อยู่สลบอยู่เพราะว่าเจ็บ การรถก็ติดอาวุธ มาถึงแล้วดี เอารถถังไปจอดที่ตำแหน่งที่กำหนดผู้คุมตำรานมืดเสริมพื้นที่ปิดล้อม เป็นไรหรอก ถึงแม้แฟลชไดรฟ์ที่ผมใช้ทำไฟล์แม่งหายไปไหนไม่รู้แต่ก็จะทำเอาละรู้แผนการนี้ใช่ไหม แน่นอนพวกเราจะทำตามค่าจ้างเลย ปืนแม่เหล็กไฟฟ้ามรดที่ผู้เหี้ยมโหดของเกเฮน่าทิ้งไว้ไม่มีเหตุผลที่เราต้องเมินเฉยอยู่แล้ว <laughs> โอ้ทางนี้ดีมาก มาจอดซ้อนกันเลยครับจอดขวาให้หมด รถใต้ดินปูเซเดอร์โค้ชครูจออะไรมาขวางได้เอามาขวางให้หมด โอ้โหเอาละถ้าเด็กพวกนั้นมาพระธรรมพวกนี้เทียบปุ๊บไม่ได้ฟังคำตอบของพวกเราขัดขวางให้เต็มที่เลยนะครับ ทำไมคือขนาดนี้เลยวะเนี่ย หลายร้อยเลยเหรอ ถ้างั้นก็กรามาขนาดนี้พวกเราแค่5คนก็ถ้ามีคุณครูมาช่วยน่าจะได้อยู่หรือเปล่าวะไม่ได้หรอกครูจากชาเล่เข้าไปแทรกแซงเรื่องธุรกิจส่วนบุคคลแบบนี้ไม่ได้ พูดอะไรอ่ะทางนั้นก็มาขัดขวางสัญญาแบบโจ่งแจ้งเลยนี่หว่า ไม่หรอกเซริกาจังเราไม่มีวิสูจน์เรื่องนั้น ทำไมอ่ะก็คิดว่าทำไมสถานที่เปิดการประชุมถึงเป็นสำนักงานสถิติกลางเพราะนั่นเป็นศูนย์กลางการรถไฟสาย10สายของทางรถไฟข้ามทะเลทรายมาจบกัน เพราะงั้นเพราะถ้าไม่นับสิทธิ์ในการใช้สิ่งอำนวยสะดวกเสริมของทางรถไฟข้ามทะเลทรายสิทธิ์อื่นทั้งหมดนั่นก็เป็นของ กองทุน private equity ใช่คนพวกนั้นก็จะอ้างว่ากำลังปกป้องพื้นที่ส่วนบุคคลของตัวเอง ถ้าแบบนั้นได้ยังไงวะ ทำได้หมดแหละว่าแต่คนที่จะไปเข้าร่วมการประชุมคือเธอเหรอโฮชิโนะหรือว่าคนอื่นมันก็แค่แน่นอนอยู่แล้ว ทั้ง5คนนี่ต้องไปกันทั้งหมด ไม่ฉันถามผิดละ พวกเธอจะเข้าร่วมในนามของสภานักเรียนเบดอสหรือคณะกรรมการแผนงาน เรื่องนั้นชื่อในหนังสือสัญญาเป็นที่ประธานนักเรียนยูเมะระบุไว้คือสภานักเรียนเบดอสแต่ที่เห็นว่าสภานักเรียนที่ว่าคงอยู่แค่ในนามใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นพวกเธอก็กำหนดว่าให้เป็นอะไรในสภานักเรียนตัวจริงกันแน่ส่วนที่ไม่ได้เลือกก็ต้องปิดไป เอาเหอะนี่เป็นปัญหาที่พวกเธอต้องฝ่าการขวางนี้ไปได้ไม่ใช่สิ่งสำคัญในตอนนี้ เอาเป็นว่าเราจะเข้าร่วมกับประชุมแล้วก็ฝ่าแม่งไว้ให้หมดเลยไม่ใช่เรื่องอะไรไงนะรุ่นพี่เจโรโกะ มันเกินกำลังพวกเราเราต้องหาวิธีอื่น มีวิธีอื่นอยู่ครับคุณหนู เป็นวิธีที่ง่ายและสะดวกกว่ากันเยอะเลยแค่คุณหนูกลับไปเรียนที่ไฮเลนเดอร์แล้วขึ้นเป็นประธานนักเรียน เอ้ย ผมจะให้คุณหนูเป็นประธานนักเรียนของไฮเลนเดอร์แล้วก็เป็นผู้บริหารของเนฟซิสถ้าคุณหนูใช้อิทธิพลสามารถยกเลิกสัญญานี้ได้ ถ้าเป็นทั้งผู้บริหารเนฟซิสและประธานนักเรียนไฮเลนเดอร์ก็เท่ากับว่าอำนาจของกองทุน Private Equity มาอยู่ในกำมือสองอย่างและการยกเลิกสัญญาก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เรื่องนั้นมันก็จริงอยู่อะแต่ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าฉันต้องออกจากบิดอสอะดิ ไม่อนุมัติ ไม่พูดอะไรเหลวไหลใช่ไหมทำไมรุ่นพี่ตรงนี้ต้องอาจจะดีด้วยอะ ไม่อนุมัติอย่างไว ขอปฏิเสธด้วยวิธีนั้นไม่อยากจะไปอาบิดอสแบบนี้ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาหรอก ครับทราบว่าคุณหนูไม่เห็นด้วยแต่ความดุดันไม่เดือดร้อนของหนูมันยากจะต้านทานแล้วนี่ แต่แน่นอนจะมีวิธี3ด้วยแต่จะพูดไปคงไม่ได้ เอ๋ วิธีที่3มันคืออะไร มันเป็นวิธีที่รุนแรงหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรบอกมาเหอะ ได้วิธีที่3ก็คือการทำให้สัญญาซื้อขายทางรถไฟข้ามทะเลทรายเป็นโมฆะจากต้นทางไปเลย นั่นคือการประกาศว่าที่จริงแล้วสภานักเรียนอาบิดอสเป็นที่เป็นผู้ทำสัญญานั้นคือโปรปอที่ไม่มีสิทธิ์ของสภานักเรียนตั้งแต่แรกอุ๊ย เราจะไปยืนยันว่าที่จริงแล้วสภานักเรียนอาบิดอสที่เป็นประกอบด้วยนักเรียนแค่2คนคุจินาชิฮายุเวะกับทารากิโชโชไม่ใช่สภานักเรียนอย่างเป็นทางการแต่เป็นกลุ่มที่แอบอ้างขึ้นมากันเองโดยไม่รับความอนุมัติ อะไรวะเนี้ย คุณบอกว่าประธานนักเรียนคนนั้นได้รับการเลือกจากการยกมือลงคะแนนเสียงของสภานักเรียนรุ่นก่อนใช่ไหมครับคุณสามารถปฏิเสธหลักการในการรับช่วงตอนนั้นได้นะ โดยคุณโฮชิโนะ ทากาดาชิที่เคยสังกัดในสภานักเรียนนั้นจะไปเข้าร่วมการประชุมและยอมรับสารภาพเรื่องนั้นก็ได้ และถ้าพวกคุณเป็นคู่สัญญายอมรับสิ่งนั้นสัญญาดังกล่าวจะเป็นโมฆะเฮ้ยจะเป็นอย่างนั้นจริงเหรอไม่หรอก ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าสัญญาจะถูก ยกเลิกหรือยุติแต่ว่าจะไม่เคยมีอยู่ตั้งแต่แรกอะและสิทธิ์ของปืนไม่เหลือไฟก็ตกเป็นของเนฟซิส 100% โดยไม่สนว่าอยู่ในกองทุน Private Equity หรือไม่พูดอะไรออกมาไม่มีทางใช้วิธีแบบนั้นหรอกผมก็เลยบอกไปตั้งแต่แรกไงครับว่าเป็นไปไม่ได้ ยังไงผมก็บอกความลับของทางรถไฟให้แล้วแต่พวกคุณคงไม่มีแก้การปัญหาที่เฉียบขาดพอเลยสิครับ พรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะครับถ้าเลยวันนั้นไปเพื่อไม่ไรฟ้าจะตกในกำมือของกองทุน Private Equity พวกผมลองไปคิดในแบบของพวกผมเองถ้ามีวิธีดีๆบอกมาได้ไว้เจอกันพรุ่งนี้ประชุมนะครับแล้วระวังอย่าให้เกิดเรื่องคุยกันแต่ให้เรื่องที่คุยกันในวันนี้ล่วงรู้ถึงหูกองทุน Private Equity ขอตัวละกัน ขอกลัวละกันจ่า <laughs> เอาละเอาละทุกคนอย่าเมอประชุมกันเองนะพี่โฮชิโนะ โนมิจังทุกคนนี้ไม่เป็นไรหรอกอีกอย่างเราไม่มีเวลาแล้วด้วย เราต้องหาวิธีให้ได้ก่อนพรุ่งนี้เที่ยงงั้นตอนนี้เราก็มีเวลาแค่คืนเดียวเท่านั้นเราต้องตัดใจคิดถูกมาดูพี่พูดถูกช่วยกันคิดไปเดี๋ยวหาทางก็ได้เองอะ เยี่ยมเลยชอบชิโร่จังกล้าหาญเหยียบไปตลอดทุกคนเอาชิโร่จังเป็นเยี่ยงอย่างเอานะ ทำไมอยู่ๆมาชมกันนะเนี่ย <laughs> เราคุยกันตั้งแต่เรื่องงานซับซ้อนมานานละ งานเราพักสักหน่อยแล้วมารวมกันอีกครั้งนะคะ การเริ่มต้นของคณะกรรมการแผนงาน